เมื่อวานจังหวะตรง maket มึงเก็บได้กี่ตัววะ
เป็น10
ยังบอกเมื่อวานนี้กูสัตว์กูติดว่ากูได้ของแล้วกูดิสไงกูไม่ช่วยมึงไม่ทันไง
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยของเพื่อนด้วยฮะ ไอ้เหี้ยอันนี้กูพูดจริงอันนี้กูพูดจริงเลย
ใช่ ใช่ใช่ของเพื่อนเหรอ
ไอ้สัตว์ของเพื่อนยิงไว้มึงเก็บปุ๊บมึงดิดเลยไอ้สัตว์ปล่อยกูไว้คนเดียวถือซิกด้วยฮะ
ฮัลโหลอยู่ไหน
ใช่เหรอ
ฮัลโหลอยู่ไหน
ไม่มีการระบายความเครียด
ตอนนั้นนี่นะเว้ย
อ้าว
นี่อยู่ใน maket นะที่คุณโมก็อยู่นะแล้วมึงก็ที่กูนอนเก็บ
นั่นแหละไอ้สัตว์
อ้าวมึง
นะ
ของแล้วกูก็ดิสอะนะ
บอกไม่มีวิน
ของเพื่อนหมดเลยที่มึงเก็บไป
มึงบอกไม่มีวิน
ใช่เหรอ หวานกูเลยไอ้เหี้ย
นั่นแหละไอ้สัตว์ทิ้งกูถือซิกไว้คนเดียวอยู่ใน
อ๋อมึงบอกไม่มีวินอ่ะ
maket ไอ้สัตว์
เอาแล้วคุณโมไปไหน
วิน
อาคุณโมอยู่ข้างซ้าย
ปล่อยกูไปรับอ่ะวินอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็โดนยิงหลังแล้วก็เหลือกู
มึงบอกไม่มีวินไหมเหรอ
อ๋อ
คนเดียว
ก็คือจังหวะนั้นมึงอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
มึงบอกไม่มีวินไม่ใช่เหรอวินอ่ะ
แล้ววันนั้นมีคนชาร์จมึงกี่คน
ฮะ
เมื่อวานนี้มีคนชาร์จมึงกี่คน
อ้าว
7 คน
โอเคโอเค
มีใครบ้างฮะ
7 คนไม่รวมที่กูยิงไว้ข้างหน้าด้วย
เออไม่มีอะไรแค่นี้นะ
อ่ามันจังหวะแรกมันมายังไงเล่าให้ผมฟังได้ไหม
ฮะแม่งแห่เข้ามาเลย
จังหวะ เขามาเลย
แม่งแผนไอ้เหี้ยจ็อบเลย
อ๋อ
ไอ้สัตว์แม่งปุ๊บแม่งแห่มาซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บใช่ไหมกูมีโล่3
ครับ
อัน
ครับ
กูมีโล่3 อันปุ๊บแม่งแห่มาซ้ายขวาข้างซ้ายไม่มีคนเฝ้าไง
คือมันตั้งโลกแล้วมันก็วิ่งเข้าใช่ไหม
ไม่มันไม่ตั้ง
มันยังไงอะอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ไม่ใช่มันแห่เข้ามาไงไอ้สัตว์
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บข้างซ้ายไม่มีคนเฝ้ากูว่าข้างซ้ายไม่มีคนเฝ้าแล้วไอ้สัตว์
อ่า
กูไม่มีทางเลือกไง
อ่า
กูว่าเปิดโล่วิ่งเข้าขวาเลย
อ่าวิ่งเข้าขวาคันนี้
วิ่งเข้าขวาเสร็จยิงได้ตัวหนึ่งเปิดโล่ปุ๊บแม่งออกมาปาดกูเข้าโล่แล้วกูก็ออกไปปาดหลังโล่ตายหนึ่งเก็บหนึ่งก่อน
อ่า อ่าเก็บหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บเก็บสอง เอาเก็บหนึ่ง
เก็บหนึ่งเสร็จปุ๊บกูวิ่งกลับมาเสร็จปุ๊บอีกฝั่งมันวิ่งมาถึงฝั่งกูไงแต่มันแอบหลังเคาน์เตอร์กูวิ่งช้าเลยปุ๊บซิกล่วง
อ่า ซิกล่วงซิกใคร
ตายสองตายสองซิกมัน
ซิกใครซิกมัน
แล้วเซเว่นอ่ะ
ซิกมัน
ซิกมัน
แล้วเซเว่นอ่ะ
เสร็จปุ๊บไอตัวข้างมึงอย่าเพิ่งขาดดิ เสร็จปุ๊บไอตัวข้างขวามันก็ชาร์จมาไง
ครับ
กูออกไปปาดอีกเก็บสามเก็บสาม
เก็บสามอันนั้นเมื่อกี้บอกเก็บหนึ่ง
ไอสัตว์เก็บหนึ่งตอนแรกไง
เอาเก็บสองตอนไหน
ก็ตอนแรกกูออกตอน
อ๋อเก็บสองตอนซิก
เก็บสองตอนซิก
เก็บสามตอน
เฮ้ยซิก
แล้ว
เก็บ
มันหกไหมเหรอ
กูหันขวาไปปาดอีกหนึ่ง
สี่อ่ะ ตอนเก็บสี่แล้ว
เสร็จ เก็บสามอยู่
ไม่มีใครฟังกู
เก็บสามอยู่
เสร็จปุ๊บกูก็โดดไปเคาน์เตอร์ข้างซ้าย
เขาจะเข้าซ้าย
แม่งมาอีกสามตัวเอ้ยมันมาอีกสองเสร็จปุ๊บยืนเลงอยู่หนึ่งตัว
ไม่สาม สอง คราวนี้มัน
กูออกไปปาดสองตัวนี้ตายสอง
ตายมันเก็บไปอีกสองตอนนี้เก็บไปเท่าไหร่ละ
ก็ เท่าไหร่วะ
ห้า
ห้าแล้ว
อ่าอ่า
ละซิกกันละซิกอ่ะ
ไอสัตว์ซิกตายตั้งแต่สามแล้วไอสัตว์
ควายไอ้เหี้ย
กูเก็บไปห้าปุ๊บ
อ่า
ไอตัวเลงกูพอกูหันซ้ายมาปาดตายสองปุ๊บกูหันขวาไปปาดตัวหน้าประตูตายหนึ่ง
ไอ้มึงเหี้ย
ตายอีกหนึ่งตายเท่าไหร่ละหก
หกหก
หก
เสร็จปุ๊บเหลือตัวตัว
ตัวตัวเป็นไง
เหลือตัวตัวกูว่าเข้าชาร์จแบบปกติอ่ะเปิดโล่ชาร์จ
วิ่ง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 ชาร์จเลย
วิ่งไปตั้งโล่ปุ๊บแม่งปาดใส่กูเข้าโล่กูว่าปาดลงไปยิงปุ๊บปุ๊บแม่งไม่ตายไอ้สัตว์
แม่งไม่ตายว่ะ
แม่งไม่ตายเสร็จปุ๊บแม่งหลบไปอีกฝั่งหนึ่งคราวนี้กูก็ แห่
แห่เลย
เออแห่
แห่ยิงเลยเด็กหมดยัง
เออ กูกดค้างเข้าไปเลย
เด็กหมดยัง
ฮะดีเอ็กไม่หมด
ไม่หมดด้วย
เหลืออันนึง
โอ้โหเหลืออันนึง
เออแต่ปุ๊บกูไม่กดอยู่แล้วไง กูก็เข้าไปยิงแม่งเลย ตายหมดเรียบร้อย
แล้วจังหวะนั้นคุณเก็บซิกมาหรือเปล่าครับ
ฮะกูลืม
เราซิกอะเราซิกอะ
ไอ้เวร
เก็บมากระบอกเดียว
อ๋อมันตายแล้วไม่เหรอ
ตายแล้วไอ้สัตว์
แล้วของที่เหลือใน maket นี่เยอะไหมฮะ
เยอะมาก
แล้วจังหวะนั้นทำไมไม่มีเพื่อนเข้าไปช่วยเลยครับ
กูไม่รู้ไอ้สัตว์เพื่อนยังอยู่ริมน้ำมันอยู่เลย
อ๋อคือเพื่อน ยังเจอกับพวกจุดเกิดอยู่ใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยปล่อยไว้คนเดียว
อ๋อ อันนี้ก็รายงานจากการสดจาก
สัตว์
โอวีวันเคโนบี้ครับ ขอบคุณครับ
เหี้ยอะไรนะ